ให้ตายเถอะเวลสามกูจะรอดกับเขาไหมเนี่ย
กดเป็น
แบบครับ
สลับปืนนี่กดแรงครับ
แบบป่วยแหละไม่ได้เล่นเกมยิงปืนเลย
บอกแล้วบันเทิงชิบหายนะตี้มันปวดแรงเวลอะไรวะอยากไปปวดแรงซะหน่อยวะ
ไม่รู้เฮ้ยแต่เกมเฮียนี่บูลลี่มากเลยนะเว้ยเจ
จริงเหรอ
เวลไม่เวลไม่ถึงร้อยนี่บูลลี่แบบอะจริง
โหไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ย
ๆกูเคยกูเคยเออกูเคยพาใครไปเล่นเนี่ยเวลไม่ถึงร้อยแม่งด่าชิบหายเลย
โอ้
ผมรอเลย
เดี๋ยวเกียวกูปิดไมค์
ไม่แคร์หรอก
วุ่นวุ่นกับเราไม่ใช่เหรอวุ่นของคนโดนด่า
เย็ดเย็ดคาเวล่า
กูเล่นฟอสนั่นแหละกูมีตัวละครเริ่มต้นเท่านั้นแหละเดฟเดฟสายเดฟที่แท้ทู
แล้วสองคนยังมาเลือกตัวนะ
เขาไม่เห็นก้อนโจไปเลือกตัว
มันดำอะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
เอดีแดกอยู่ครับ
เอามึงเล่นอยู่บ้านกันเหรอ
อยู่ร้านเนี่ยแหละครับเป็นอะไรไม่รู้ครับ ใช่แล้วโจนี่ขาวเลย
เกมแรกก็เกมแรกก็คุณภาพเลยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เรียบร้อย
โดนด่า
เรียบร้อย
ได้บีคิวอ่ะ
อีกทีมพร้อมเป็นชาติไรสัตว์
แล้วทำไมมันไม่
ยังเล่นไม่ได้นะ
ทำไมไม่ขึ้น
อ้าว
ครับดูครับดู
กดแท็บดูได้แต่เลือกตัวไม่ได้
ทีมรับรออะไรเฮีย เกมแรกก็ประทับใจแล้วเฮ้ย กูเล่นกูเล่นไม่เป็นนะเว้ย
ตัวอะไรก็ได้เจหยิบหยิบเออด็อกก็ได้
เรื่องหมอ
ดอกไหนวะกูเอาฟอสมาเนี่ย
เอาละ
เล่นยังไงเนี่ย
กูจะวางฟอสแถบมั่วหมดอะ
วางวางตรงหน้าต่าง แล้วก็ทางลงใกล้ๆ object ก็ได้
ฮิวตัวเองขว้างระเบิดกดที่อะไรวะจี
มึงเอาอะไรมา มึงเอา มึงเอา มึงไม่ใช่เป็นระเบิดอะของมึงเป็นเป็นโล่ มึงเอาวางโล่แล้วเอากับดักวางหลังโล่ได้
ลืมไปดูกล้องดีกว่าตาได้มีประโยชน์อยู่
รอย
เด็ดเด็ดเลย
ไอ้เหี้ยปาระเบิดจากไหนวะ
เป็น skill เว้ย
โอ้เชฟ
โอ้โอ้โอ้อะไรไม่รู้
เหี้ยแล้ววะเนี่ย ตื่นเต้วตื่นเต้วใช่ไหม
เฮ้ยในนี่ไป
ฝั่งไหนวะ
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ท้ายดิท้ายดิ
ใช้โดรนกดอะไรวะ
เราเราเราฝั่งกันไม่มีโดนมีแต่
Op four has located a bomb.
มาแล้ว
เห็นไล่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 ฝั่งกูฝั่งกู
โจ โอ้ยลงมาอีกแล้วสองตัวแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโดนว่ะ
โอ้ ปิดไม่ได้
ซ้ายด่วนป่วน Rainbow Six นะของจริงกูบอกเลย
ปิดให้หมดเลยนะ
ปิดแล้วกูปิดแล้ว
ทำอะไรปิดให้หมดดิ
เอ้าเชี่ยกูพังประตูทำไมเนี่ย
เนี่ยว่างว่างอันนี้ไว้
ปิดตัว
โอ้ยอือหือไอ้เหี้ย
ผมแตกผมแตก
เชี่ยหนึ่งห้ามา
ไม่เห็น หัวขาวกูนึกว่าลูกกูนึกว่าฝาครอบอาหารเลยสัตว์ หัวมันขาวอ่ะ
ไอ้ยจริงจังละจริงจังละเดี๋ยวกูจริงจังละ โอ้ระเบิดสตาร์ทมาแล้วกูจะชาร์จ
มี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 มามามา มา
ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่เอ้ย
ไม่ เออจะอ้าวหายละ
ไอ้เชี่ยกดผิดเอากูเอาเคมอมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เลือกไม่ทัน <laughs>
<laughs> กปิตา
โอ้ยอะไรเนี่ยตัวนี้ไม่เคยเล่นเลย
นี่ไม่นี่นึกว่านิกฟิวรี่เวอร์ชันอ้วน <laughs> กินกินข้าวเยอะไปหน่อยวะ
ตัวเราแม่งไม่คอมโบเลยสัตว์
<laughs>
ตัวใครตัวมัน
กูเลือกมาเพราะมันหน้าตามันหล่อดีเฉยเนี่ย
<laughs>
กูชอบเล่นนะเว้ยแต่บั๊กเป็นเป็นตัวที่ปืนแรงดีดน่าจะแบบ ดีดที่สุดแล้วมั้ง
ชิบหายแล้ว กูไว้ใจมึงไม่ได้เลยหน้าหล่อ
แต่ปืนมันดีนะเว้ยปืนมันโคตรดีแต่ว่ามันมันแรงดีด
กูว่ามันก็อยู่ชั้นสองเหมือนเดิมอะเชื่อกูดิ
ต้องเล็งตีนมันให้เด้งขึ้นหัว
ยึดแม่ ไม่
<laughs>
ก็เกิน <laughs> มึงก็ดีดเก
พวกเครียด
หมูมันิเด้งขึ้นหัว
น เล็งนิ้วโป้งตีนอ่ะขึ้นไปหัว
ชั้นสาม
สามสาม
Damn bro
มีระเบิดไหมเนี่ย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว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 
มันตัวละครมันเหยิมยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยดูดูประตูนี่คนหนึ่งนี่
ได้ครับได้ครับผมไป
มาร์คเคียอะไรเต็มแมปไปหมดเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย ตาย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 
ของใครเนี่ย
หลังเออหลังตายหลังตายครับ เผาเผา
วาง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 
อะไรของใครเนี่ยเออหัวสั่น
ไอ้เหี้ยเพลงเพลงเหี้ยอะไรเนี่ย
วางได้ไหม
เฮ้ยเห็น
โอ้
สวยเฮ้ยยิงทะลุอ่ะ
โอ้ อะไรน้องอันนี้ข้างหลัง
เย็ดแม่เย็ดแม่
ที่เข้าอยู่ เออชนะใช่ปะ
ชนะได้ไงวะไอ้เหี้ยกระโปรงทีม
แย่เลย
ชนะเฉย
<laughs>
เฟอร์
ความทีมเวิร์กก็มีในทีมกูหรอก
เอง
ไอ้ easy เหรอ Barbed wire นี่คืออะไรวะ ลวดหนามเหรอ
ใช่แล้วครับ
นี่ซูม
โอเค
ซูมอีกแล้ว
ลวดหนามกันม็อบครับ
เอา
อื
เอาไปวางเอาไปวางไว้ที่ประตู
มใจเย็น บิ๊กตู่ถูกใจสิ่งนี้สั่งซื้อมาเลย <laughs> มีเท่าไหร่เอาให้หมดน้ำทั้งประเทศเอาเอามาที่หมด
ลากตั้งแต่กรุงเทพถึงเชียงใหม่
Yeah มันจะสักกี่บาทกันเชียว I'm rich
<laughs>
กันกันโดนนะไปยิงโดนก่อนนะอย่าให้โดนเข้าไซเรา
Yeah ทุกวันนี้กูยังไม่รู้เลยอันไหนกล้องกูยังยิงไม่โดนเลย
เว้ยไอสัตว์
เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งเอ
อุ้ยโอ้โหระเบิด
้ย หน้าต่างหน้าต่างกูหน้าต่างกูโดนพัง ตาย
อุ้ย
เฮ้ยกูเริ่มเข้าใจเริ่มเข้าใจคอนเซปต์ละ
ฉี่ก่อนแม่ สุดยอด เยี่ยวแล้ว
โอ้ยเชี่ย
พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ย
สุดยอด เยี่ยวแล้ว
เดี๋ยวมึงดูดูช็อตนี้
พี่มานั่งทำตา
โอ้ยเรียบร้อยแจมตาม
เออโดนแจมไอ้เหี้ยโดนแจม
เฉยไปแล้ว
สัตว์เอ้ย กูได้ยินเสียงโดนกระป๊อกกระแป๊กไอ้เหี้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยใครปาควันมาวะ
ผมดูอยู่ครับ
กูซุ่มโป่งอยู่ในควันเนี่ยตอนเนี้ย
ก่อนเอาลูกซองยิงยิงไปเลยนะเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเห็นกูได้ไงวะ
แตกเลย
แตกหมด อยู่
เออ โอ้ยอดมนุษย์
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเก็บชั่วโมงบินกันไอ้สัตว์เดี๋ยวมึง
เดี๋ยวพี่บอกให้กดอีกดคอแล้วคอเลยนะไอ้น้อง
ได้เลยครับ
มันคืออะไรวะคอเนี่ยบอกกูทีดิ
มันเป็นไอตัวไอ้กรมันกดโทรศัพท์หาเขาได้แล้วมันจะมีเสียงโทรศัพท์ดังที่ตัวเขาอะ
เย็นมา ไอ้พวกชอบแฮกดูกิ๊บโป้คนอื่น
ได้ครับ
โหกูบอกกูจะคว้างแฟด
โดนเลยอะไรเนี่ย
โดนแฟดโดนแฟดแฟดโดนแฟดโดนแฟด
ไปดิลูก
ไอ้เชี่ยเอ้ย
คุณโอ้ shit ตาย
อ่ะดึงออก เฮ้ย
ก่อน
F F F
ก่อน
กด F ดึงออก อือเกือบตาย เฮ้ย
ร้อยเอ๋
เฮ้ยนินจา
ชะเฮ้ย ลองหลังเออ
เฮ้ย มีมีนินจาวิ่งผ่านลงไปว่ะ งง
เฮ้ยโอ้โหก้นออกไปเฉย
เฮีย โคตรเร็วอะ
หาสลิงโหนโหนลงมาดิเจ
กูเองกูเอง
มันรอ
อยู่ในแน่กันอ่ะ
รอใครวะเนี่ยรอโจ้เจาะรูอยู่
สวัสดีครับ <laughs>
โจ้มึงแตกแน่โจ้หัวแตกแน่มึงไง
เอ้า
มึงระเบิดดิระเบิดดิ
กดยังไงต่อ
เฮ้ยกดอะไรให้กระสุนมันระเบิดวะ
อีกรอบเอา
อ๋อนี่
เจออีกเหรอ
เฮ้ยหนีหนีหนีไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่
คนเล่นไม่เป็นสองคนอยู่ด้วยกันโคตรเท่เฮ้ย
โอ้วัด
มึงไปยิงตัวประกันนะ โอ้ยพวกเวน
เฮ้ยไปเลย กำลังไปกำลังไปเสริมกำลังไปเสริม อ้าว
อุปกรณ์ตาย
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยโจ้เราทำอะไรอยู่วะ
เอ้า มันยิงเอง
<laughs>
ที่ตัวประกันนะ
What the fuck
ยี่ขาว
คือกู
ยิงซ้ำเฉย
กูกับไอ้โจ้แม่งทำเหี้ยอะไรอยู่บนหลังคากันอยู่นะ
เราจะ
เฮ้ยโจ้เราเดี๋ยวเราดูโอเว้ยเขาเรียกว่า newbie เออ duo newbie ไปใหม่
อะไรวะเนี่ย
duo newbie มาแล้วจ้า
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตัวอีกรอบ
อะอะเจ็บอะ
ลงละไม่สนละ Fuck you bitch ตัวเดียวเหรอเออ
เออกูไม่ได้ทำเฮี้ยเลยเลยแหมเยี่ยม
เล่นกล้องอย่างเดียว
เฮ้ยทำไงค่ายตัวโล่ไม่ได้ต้องรอหันหลังอย่างเดียวอ่ะ
วิ่งวิ่งไปทุบอ่ะ
อ๋อโจ้แม่งโหดว่ะโจ้มึงอย่าทิ้ง
ยิง
newbie อย่างพี่ดิ
ผมไปเรื่อยแล้วพี่
<laughs>
ลูกซองฟอสนี่มันโกง ต้องแบบ จี คิว ซี หน่อย โคดคอเตอร์คอมแบท
ตะกี้ฮะลองยิงรัวดูประมาณสามนัดติดกันนะปืนถ้ามีปลายฟ้ามันนะ
<laughs>
<laughs>
นี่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 ขึ้นทำไมโจโจมันกำลังขึ้นหลังมึงโจ
โอ้ยเฮียแม่งรน
โอเค
เล็ดเดมบิชนี่มันแปลว่าอย่างวะ
เบิร์ดเข้ามา
นึกว่า อย่าให้เขาเบเกอรี่
อ๋อ <laughs> เชด
<laughs>
ข้างบนข้างบน
ตายหนึ่ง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 
บีเลย
ข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวไล่ไล่ละ โอ้ยเฮียทั้งดง
เต็มไปหมดเลย
ทั้งดง
แกนหมดแล้ว
อืม
จุกจุกอะไร
เออเร็วเร็วเร็ว มันสวนมันสวนมันสวน สวัสดีครับ สักพักก็พี่
เห็นแล้ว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 
ไฟวุ่นไฟ
เออตก
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
Surprise, motherfucker.
สวย
เออ
เมื่อกี้กูโคตรตกใจอ่ะบาบาหานั้นแม่งพุ่งมาข้างฮิปไฟแข่งกันเลยฮะ
เห็นไหมแบบโคตร <laughs>
ได้จอดไปได้
อืม
ใช่
อันนี้จอดได้แต่พวกนี้
อ๋อ
มึงเตรียมตัวเลย มึงเตรียมตัวเลย
โจยิงนี่ได้ไหมวะ
ไหน
ต่าง
แป๊บนึง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แตกวะมึงยิงเหรอ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ลาดกูทำไมเนี่ย
ละอะไร
พี่ยิงอยู่ น้อง
<laughs> ซ้ายกับขวาเลย
ไอ้เหี้ย ห้าวไงห้าว
ซ้ายหนึ่ง
เหี้ยอยู่สองตัวเลยสัตว์ตรงนั้นน่ะ สองตัวเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งทะลุกระจกไม่ได้ตัวสุดตัวสุดท้ายละนอกนั้น
รอมันเข้ามาก็ได้
อืมอืม
ข้างนอกตัวเดียวอ่ะ
เฮ้ย อือหือไอสัตว์โดนนี่อีกแล้ว
เก็บแล้ววุ่นหมวกแดงไป
ระเบิดระเบิดอยู่ที่กูกูกำลังไปกูกำลังไป
เหลือเจ๊กตัวเดียวอ่ะ เข้ามาตาย เออ อย่า
ร้อยเรียบร้อย เฮ้ย แหมล้อเล่นตกใจ
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย มึงเอาหน้ามุดเข้าไปทำไม
ตาหนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่ง
โดนก่อนนะจ๊ะ
ปอดวะ
Op four drone located the biohazard container.
เฮ้ยทำไม
วางดักบันไดทางขึ้นใต้ดินนะ
Yeah, boy.
เฮ้ยทางนี้
เจะเกิน
เฮ้ยมีคนโดนแถบ
เฮ้ยมีคนเก็บมีคนโยน
ผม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 ได้เกินผมได้เกิน
I'm fast as fuck, boy.
เฮ้ยทำไมมึง
จุกอยู่กูจุกอยู่
ทำไม ทำไมมึงพุ่งแนวเฉียงได้วะ
กูเป็นตัวบุกไวไง
แม่งเย็บเข้พุ่งแนวเฉียง
ใครจะแตกไหม แท็กเอาไซแล้ววะเอาพี่เจวะ
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ข้างบนว่ะ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์
เลือดกระฉูดเลยมันเออมันดักอะ บนหัวเลย
มานะ แพ้แล้วเลยโทรแล้ว
ไฟบนหัวมึงอะยังอยู่อะ ตาย
โทรแล้วโทร
ในนี้มีเหรอ
มีอีกตัวมีอีกตัว ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
ไปเลย
โอ้เหี้ยแม่งดีด
เป้าเด้งเฉยสัตว์
โอ้แคสอีกแล้วอ่ะเกลียดเธอจริง
Op four last operator standing.
ตายตาย ตาย ไอตัวเหี้ย <laughs> ไอตัวเหี้ยนี่แม่ง <laughs> มึงวางไว้อย่างนั้นก็ได้เหรอวะ เหี้ย
คนแบบนี้ต้องโดนลุม
เออตัวนี้ไม่เหี้ยจริง
เหี้ย วางไว้ต่อหน้าต่อตาแล้วก็วิ่งมาโดนนะนะ
มันมันฝาดโลอยู่
มันถ้าจะบอกอีหยังวะ
ชั้นอะไรชั้นหนึ่งอ่ะ
Five seconds. อันตรายสัตว์
ๆแถบแถบโดนแถบโดนแถบตรงที่ mark เลย
โดนแท็บ
เออไปไปยิงเจเจยิงยิง
แท็บแท็บกูเหรอ
เดียวครับเดียว
ใกล้ๆมึงอ่ะสิบเก้าอ่ะสิบเก้าเห็นไหม mark แดง mark แดง
เออเห็นละเห็นละเห็นละ
เดี๋ยวครับเออ ไอ
เฮ้ยกูวางมั่วก็โดนเหรอวะไอ้พวกโง่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้วไอ้สัตว์ อยู่ไหนวะ
โดนอีกตัวโดนอีกตัว แม่นว่ะ
กูวางมั่วก็โดนเหรออยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้มึงวางไว้ไหนอะ
กูจำไม่ได้แล้ว ตายยัง
ปาดคอวะ
ไม่ครับได้
ไอตัวโดนแถบกูใช่ไหม
ตายละ
กูยังจำแบบไม่ได้ไงกูวางมั่วไปเลย
เอ้ย
cover อยู่ cover อยู่
อุ้ย
ตาย
Four last operator standing.
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดน ไอ้สัตว์
แล้วมึงแล้วมึงไปให้ม็อกซี่กินโดนพวกมึงทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งวางอยู่กูเบรกไม่ทัน
Location and
ไอ้ที่เพนเฮาส์ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพนเฮาส์คือตรงไหนวะไอ้สัตว์ ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยเพิ่งขว้างแฟดไปพอดี ตัวสุดท้ายอ่ะ
อุ้ยโอ้ไม่เห็น
ไอ้ มันหมอบมันหมอบมันหมอบมันกำลังจะเข้ามันกำลังจะเข้าซ้าย เหี้ย เออ
Four eliminated.
เฟอร์
ว่า ไอ้เหี้ยกูเมาหัวแทนมุมมองไอ้เหี้ยนี่ว่ะ
โคตรเมา
ไอ้เหี้ย